สำนักงานทรัพยากรทางธรรมชาติและทะเลชายฝั่งที่สิบ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับเทศบาลตำบลวิชิต ชุมชนมะขามคู่ สมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เปิดศูนย์การเรียนรู้ ป่าชายเลนคลองมุดง ชุมชนมะขามคู่ ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พร้อมติดตั้งทุ่นกักขยะในป่าชายเลนคลองมุดงชุมชนมะขามคู่เพื่อการอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน นายปิยพงษ์ชูวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดศูนย์การเรียนรู้ ป่าชายเลนคลองมุดง ชุมชนมะขามคู่ ตำบลวิชิต อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ร่วมในกิจกรรมนี้ปัญหาขยะในทะเลนับว่าเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตในทะเลตลอดไปจนระบบทางนิเวศของทะเลและชายฝั่ง โดยเฉพาะประเทศไทยถูกจัดอันดับเป็นประเทศที่มีขยะทางทะเลมากเป็นอันดับหกของโลก ซึ่งนับเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยว
กำลังเขานะคะก็กำลังลงไปนะคะ เพื่อที่จะไปเก็บขยะในบริเวณตรงนู้นนะคะ เขาจะมีที่กั้นไว้อยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ขยะไปไหนนะคะ แล้วก็เก็บขยะได้ เพราะว่าเห็นว่านะคะก็จะมีแบบพวกเศษขยะเศษใบไม้อยู่ตรงนี้นู่นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็น ต้นไม้แล้วก็พวกใบไม้ที่ร่วงลงมานะคะเขาก็กำลังจะไปเก็บเดี๋ยวเราดูกันนะคะ นี่ นี่นะคะ เป็นกำนันในพื้นที่นะคะ กำลังจะไปเก็บขยะกันนะคะ นี่นะคะ
ชุมชนมะขามคู่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในการติดตั้งทุ่นกักขยะเพื่อการพัฒนามาเป็นเรียนรู้ป่าชายเลนและคลองมุดงนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่มีความสำคัญสามารถสร้างจิตสำนึก สร้างความสำนึกในการอนุรักษ์ ดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืนป่าชายเลนจัดเป็นระบบนิเวศที่มีโครงสร้างซับซ้อนจึงมีสัตว์หลายชนิดเข้ามาใช้ประโยชน์จากป่าชายเลนเพื่อเป็นแหล่งอาหารวางไข่อนุบาลตัวอ่อนรวมทั้งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจหลายชนิดดังนั้นป่าชายเลนจึงเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตที่มีคุณค่าทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมขยะในทะเลคือของเสียและผลผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ที่ถูกทิ้งและไหลลงสู่ทะเล ทางตรงทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ มีขนาดตั้งแต่เล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ ซึ่งขยะดังกล่าวเป็นขยะพลาสติกที่มีน้ำหนักเบาและไม่สามารถย่อยสลายได้ในช่วงเวลาอันสั้น จึงถูกพัดพาไปห่างไกลจากแหล่งกำเนิด โดยคลื่นลมกระแสน้ำทั้งน้ำขึ้นน้ำลง โดยขยะทะเลจะมาจากสองแหล่งที่สำคัญก็คือ หนึ่ง กิจกรรมบนฝั่ง เช่นขยะที่ไหลมาจากแม่น้ำสายหลักจากการท่องเที่ยวบริเวณชายฝั่งและแหล่งอุตสาหกรรม บริเวณชายฝั่งของเสียที่ปล่อยลงมาจากบ้านเรือน พร้อมกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในทางทะเล เช่น การขนส่งทางเรือ ประมงชายฝั่ง แท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลเป็นต้น ช่วงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยถูกจัดลำดับประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงสู่ทะเลมากที่สุดเป็นอันดับหกของโลกค่ะ
ขยะอยู่นะคะ เพราะว่าเวลาเราทิ้งขยะไปไม่ว่าเราจะทิ้งตามบ้านเรือน แต่ถ้ามีท่อระบายน้ำเนี่ย ขยะก็อาจจะถูกชะล้างลงทะเลหรือว่าลงคลองได้นะคะ เพราะฉะนั้นพอน้ำขึ้นหรือว่ามีคลื่นเนี่ยขยะก็มักจะมาติดที่ป่าโกงกางต่างๆ แล้วมันก็จะทำลายทรัพยากรธรรมชาติทำให้แบบคลองสกปรกออกซิเจนก็น้อยใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่เนี่ยในคลองมุดงเนี่ยเราก็เห็นบางช่วงบางตอนที่จะมีขยะเนี่ยถูกชะล้างมาสะสมอยู่เป็นจำนวนมากก็ต้องเป็นหน้าที่ของเราละค่ะ คนก็เป็นคนทิ้ง เพราะฉะนั้นคนก็ต้องเป็นคนลงไปเก็บนะคะ ผ่านเครือข่ายของอาสาสมัครหรือว่าเจ้าหน้าที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ชุมชนที่จะต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลคลองมุดงให้สะอาดนะคะ หรือว่าคลองอื่นๆก็แล้วแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแล แล้วก็เมื่อสักครู่ก็จะมีทุ่นกักเก็บขยะด้วยนะคะ เป็นตะข่ายที่จะกักเก็บขยะขึ้นมาเพื่อจะนำขึ้นมากำจัดโดยเฉพาะพวกของพลาสติกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะ ก็คิดดูว่าถ้าพวกเต่าทะเล พวกเต่าพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยกินเข้าไปมันก็ตายได้เพราะว่ากว่ามันจะย่อยสลายใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าสัตว์พวกนี้ตายไม่เพาะพันธุ์ไม่ ไม่ขยายพันธุ์เนี่ยอาจจะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติหรือว่าสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์น้ำเนี่ยอาจจะลดน้อย ไปแล้วก็คงจะส่งผลต่อทั้งระบบนิเวศแล้วก็วิถีชีวิตของเราด้วย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาร่วมด้วยช่วยกันก็คือตั้งแต่ต้นทางดีกว่า อย่าทิ้งขยะนะคะ ถ้าทิ้งก็ให้ทิ้งตามมีการคัดแยกขยะด้วยแล้วกันนะคะ ก็จะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมก็จังหวัดภูเก็ตของเรากันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขยะส่วนใหญ่เป็นขยะอะไรคะที่ลงมาเมื่อกี้
เป็นพลาสติกค่ะถุงพลาสติกนี่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ
พลาสติกอ่า
แล้วก็พลาสติกเนี่ยใช้เวลาในการย่อยสลายนี่เป็นสิบสิบปีเลย เป็นร้อยปีเลย เพราะฉะนั้น มันก็จะกว่าจะย่อยสลายคิดดูนะคะ อยู่ในคลองอยู่มันก็ทำให้ออกซิเจนหายไปน้ำก็จะดำไม่ใสสะอาดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่เราโดยเฉพาะพลาสติกเนี่ยถ้าเราใช้ดีๆเนี่ยเรากลับมาใช้ซ้ำได้อีกนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็มีการรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าเวลาไปห้างสรรพสินค้า หรือว่าตลาดถ้าเราใช้ถุงผ้าก็จะลดการใช้ปริมาณของถุงพลาสติกหรือขวดพลาสติกลงได้นะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็ได้ความรู้กันไปมากมายเลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอก อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ย่อยสลายได้ยากมากนะคะ แล้วก็ นี่ตรงนี้เป็นขยะรีไซเคิลนะคะ
ขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติก
ขวดแก้วอ่าตรงนู้นจะเป็นขวดพลาสติกนะคะ
ก็กิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวก็สวัสดีครับ ผม นายชยศสิงห์ขอนกำนันตำบลวิชิตนะครับ อืมได้ได้เป็นประธานสภาองค์กรชุมชนของตำบลวิชิตด้วยนะครับโดยเกี่ยวกับ ชุมชนมะขามคู่จะจดอยู่ในกลุ่มสภาองค์กรชุมชนนะครับ ถึงการดำเนินการที่เกี่ยวกับทิ้งขยะนี้ก็ได้รับ จากสำนักชายฝั่งและทะเลมาด้วยดูแลเกี่ยวกับการขยะเพราะเราเป็นต้นน้ำ ที่จะต้องรับขยะก่อนจะออกสู่ทะเลด้าน ปากคลองมุดงด้าน บ้านบ่อแร่นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็เปิดศูนย์เรียนรู้ เกี่ยวกับต้องการให้ต่อไปมีเป็นได้เป็นที่ศึกษาของนักเรียนหรือว่าชาวบ้าน ตำบลอื่นหรือว่าหมู่บ้านอื่นได้จะมาชมเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือการปลูกป่าพันธุ์พืชไม้ในป่าชายเลนของเรานะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเรื่องขยะนี่มันเป็น ปัญหาหลักสำคัญของระดับชาตินะครับ
ค่ะกิจกรรมนี้มีมานานหรือยังคะ
กิจกรรมนี้มีตั้งประมาณ สองปีนะครับ
สองปีก็คือการร่วมมือของชาวบ้านในชุมชน
สองปีกว่านะ ครับผมครับที่ได้งบรับงบประมาณจากเทศบาลพิชิต
ค่ะ
จากสำนักชายฝั่งทะเลสำนักงานชายฝั่งทะเลเนี่ยครับแล้วก็ป่าชายเลน ชายฝั่งที่ยี่สิบสามนะครับให้มาช่วย
ค่ะ
บูรณาการเกี่ยวกับความสะอาดหรือว่าพันธุ์พืชไม้นะครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยจะมีการลงไปเก็บเนี่ยเป็นระยะเวลายังไงคะเป็นเดือนเป็นปีหรือยังไง
อ๋อทุกวันนะครับทุกวันจะมีเจ้าหน้าที่ของชุมชนเก็บขยะ
อ๋อ ค่ะ
ทุกวันต้องมาเก็บเวลาน้ำขึ้นจะมาตักแล้วก็ใส่คัดแยกไว้ก็แยกแยกขวดพลาสติกหรือขวดแล้วเทศบาลวิชิตจะมาเก็บใส่รถขยะไป
อืม
ถึงทิ้งกองขยะสิ่งที่ขายได้ก็เก็บขายแล้วก็เอาเงินเข้าชุมชน
ค่ะ อืม
แล้วก็บางทีก็มีรายได้จ้างให้กับพนักงานในในชุมชนนี้ครับ
ค่ะคราวนี้เนี่ยเราจะปลูกฝังให้คนเนี่ยรู้จักอนุรักษ์แล้วก็ไม่ทิ้งขยะยังไงบ้างคะ
ก็พี่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็ก เยาวชนให้มารู้ว่าปัญหาขยะ ที่หมักหมมทำให้เป็นมลภามลพิษทำให้เกิดปัญหา เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมดูไม่ดีแล้วก็สัตว์น้ำ
ค่ะ
หรือว่าป่าไม้ที่อยู่ในพื้นที่นี้อาจจะเกิดการสูญเสียหมด
ทำการติดตั้ง
หมดพืชพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำสาย
เลยต้อง โดยต้องกำจัดด้วยการดูแลด้านขยะและสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับ
โอเค
และการปลูกป่าบำรุงขึ้นมาเรื่อยๆในการช่วยรักษาไม่มีการถมป่าชายเลน
ค่ะ
ไม่มีการตัดกิ่งไม้ป่าพังกาต้องการ
ค่ะ
เลยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านของชุมชนบ้านมะขามคู่ เป็น
ชุมชนตัวอย่าง
ชุมชนตัวอย่างและมีคณะกรรมการหมู่บ้านดูแลกันประชุมกันอยู่เรื่อยนะครับ
โอเค
ก็เป็นสิ่งที่ดีผมว่า
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่สอดคล้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะค่ะค่ะ
ครับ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 
น้ำทะเลนะครับเวลาจะมีน้ำขึ้น
ขอบพระคุณค่ะ อ่า ไป
หลังขยะที่
อ่า มาทำอะไรคะวันนี้
มีน้ำหนักมาก
วันนี้มาเป็นตัวแทนชุมชนไม้ขาวค่ะ
และหลัง
อ๋อตัวแทนของ
มา
หลังจากทุ่นขยะตัว
ชุมชน
ค่ะมาเป็นตัวแทนชุมชน
นี้นะครับเราได้พัฒนาร่วมกับ เอสซี
โอเค
จี นะครับ
ค่ะ มาร่วมกิจกรรมบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไป
จะช่วยในการเก็บ กับขยะ
ระนองมา
ค่ะ
มีการ ปลูกป่าชายเลนแล้วก็มอบทุน ให้แก่ชุมชน
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สาธิตนะครับ
ค่ะ
ทั้งระนองมีระนองมีตรังมีกระบี่มี
เจ้าหน้าที่ที่ตักขยะนะครับ
อืม
ชุมพร
เดี๋ยวเราจะมีสวิงนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ในนามของตัวแทนของเครือข่ายไหนคะ
ในการสาธิตการเก็บขยะนะครับ
ในนามของตัวแทนเครือข่ายไหน
เครือข่าย
อาสาพิทักษ์
ค่ะทรัพยากรทางทะเลและ
อืม ค่ะเอ่อตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาทรัพยากรยังไงบ้าง
พี่ว่าณตอนนี้นะ มันมีการกระตุ้นให้ชาวบ้านเรารัก
อืม
ครับ
สิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมครับเก็บขยะจากบูมดักขยะนะครับซึ่งผมขอให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงนะครับ
พี่ว่าช่วงนี้ทุกคนตื่นตัวนะตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่อง รักษาดูแลทรัพยากรของเราเอง มีการทำทุ่นเก็บขยะมี
บูมดักขยะตรงนี้เนี่ย เรา
ตื่น
การ
พัฒนา
ตัวมาก
รวมตัว
นะครับ
ขึ้น
กัน
เครื่องมือนะครับมาจาก
อืม
มีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ
บางคนก็ทำโดยที่ว่า
บูมดักขยะเนี่ยใช้ดักขยะนะครับที่สำคัญนะครับก่อนไหลออกลงสู่แม่น้ำนะครับเพราะว่า
ทำเป็นเรื่องส่วนตัวทำเป็นเรื่องปกติแต่ทาง เครือข่ายไม่ได้ไม่ได้รับทราบก็มีการชักชวนกันนะบอกว่าเออถ้าทำกิจกรรมก็ได้
จากเท่าที่ทราบมานะครับคือประเทศไทยนะครับมีขยะนะครับที่ปล่อยลงสู่ทะเลเนี่ยเป็นอันดับหกของโลกนะครับ
ส่งรูปส่งอะไรให้ดูกันบ้าง
ดังนั้นนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ แล้วจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยมีการจัดกิจกรรมแบบนี้แล้วก็เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลเนี่ยไปร่วมทุกที่ไหม
ห้าแปดเป็นต้นมานะครับกรมทรัพยากรทางทะเลเท่ากับเองครับก็ได้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะชุมชนนะครับ
มีพื้นที่ไหนบ้างที่เราได้เข้าไปร่วมกับเขาบ้าง
มาร่วมกันบริหารนะครับบริหารจัดการเกี่ยว
ร่วมเกือบเกือบทุกที่เลย
อ๋อเพราะชายฝั่งก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนอยู่แล้ว
กับขยะทะเลนะครับซึ่ง บูมดักขยะเนี่ย
ค่ะใช่
อืม
มันสามารถที่จะดักขยะเนี่ยก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลนะครับได้ปีละ
ในในสำนึกรักจังหวัดภูเก็ตโดยโดยเฉพาะพี่อ่ะเป็นคนจังหวัดภูเก็ตอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ดั้งเดิม
ค่ะ
ปีละเป็นหลายแสนกิโลนะครับ
เอ่อถึงตัวพี่เองจะไม่ได้อยู่ติดกับชายฝั่งจริงๆหรือป่าชายเลนแต่พี่มาร่วม
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
และในปัจจุบันนะครับหลังจากที่เรา
กิจกรรมทำเพราะใจรัก
ค่ะ
ได้มีการพัฒนาบูมดักขยะขึ้นมานะครับก็
กิจกรรมหลังจากนี้เนี่ยจะมีที่ไหนอย่างไรบ้างคะ
กิจกรรมหลังจากนี้
สืบเนื่องจากว่าบูมนี้อาจจะมีจุดอ่อนในบางเรื่องนะครับเราก็ไม่ได้อยู่แค่นี้นะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับการเก็บขยงขยะรักษาความสะอาด
เราก็มีการพัฒนาจากบูมดักขยะเนี่ย
หลังจากนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าพรุ่งนี้ก็จะมีงานแต่ว่าต้องรอเครือข่ายชวนกันมาอีกที
ขึ้นมาเป็นกล่องเก็บขยะขึ้นมานะครับซึ่งมันสามารถที่จะ เก็บขยะในบริเวณแม่น้ำลำคลองที่มีลักษณะแคบได้มากกว่านะครับซึ่ง
อืมโอเค ขอบคุณค่ะ อ่าก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
พี่สถาพรนะคะ
เป็นการร่วมมือกับ
อันนี้เจอกันทุกงานเลย <laughs> โอเคค่ะ
จากฐานข้อมูลขยะทางทะเลตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ดำเนินการเก็บข้อมูลขยะทางทะเลในพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ชายฝั่งทะเล ขยะ สิบ อันดับแรกที่พบมากที่สุดได้แก่ถุงพลาสติก รองลงมาขวดพลาสติกน้ำดื่มและขวดแก้ว กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ตระหนักถึงความสำคัญของขยะ ปัญหาที่นับวันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงขึ้น ทั้งต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล และก็ระบบนิเวศ พร้อมด้วยคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยเฉพาะขยะพลาสติกประเภทต่างๆที่แตกหักผุกร่อนลงไป โดยแรงบีบจนกลายเป็นชิ้นเล็กๆที่อาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่ได้ มีการดำเนินการโครงการต่างๆเพื่อลดปริมาณขยะทางทะเลที่อาจจะเป็นขยะที่มากเกินไป โครงการชายหาดปลอบุหรี่ และการติดตั้งทุ่นกักขยะและอวนดักขยะบริเวณปากน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล โครงการการเก็บขยะที่ตกค้างในระบบนิเวศที่สำคัญแบบมีส่วนร่วมและเป็นการใช้เรือเก็บขยะบริเวณปากแม่น้ำนั่นเอง ส่วนปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ สิบ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับเทศบาลตำบลวิชิต ชุมชนมะขามคู่ สมาชิกอาสาสมัครพิทักษ์ทะเล หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ร่วมมือกันในการติดตั้งทุ่นกักขยะบริเวณนี้ และพัฒนามาเป็นศูนย์การเรียนรู้ ชายฝั่งทะเล ชายฝั่งชายเลน คลองมุดง ชุมชนมะขามคู่ ในปัจจุบันเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ด้านทรัพยากรทางธรรมชาติ และชายฝั่ง แหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเป็นการปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักในการอนุรักษ์และดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์ ตอบสนองต่อความต้องการ การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนและตลอดไป อย่าลืมติดตามข่าว Thunder News ประจำศูนย์จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ